เชียงใหม่ นครศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือตอนบน ที่มีการขยายตัวและการพัฒนาเมืองอย่างรวดเร็ว ตลอดจนถึงการเพิ่มขึ้นของประชากรในเขตเมือง ส่งผลให้มีการก่อตัวของชุมชนริมคลอง การระบายน้ำทิ้งจากบ้านเรือนและสถานประกอบการลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ก่อให้เกิดปัญหาคุณภาพน้ำที่เสื่อมโทรมทวีความรุนแรงมากขึ้น จังหวัดเชียงใหม่ได้มุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมและจิตสำนึก โดยเฉพาะในส่วนของเด็กและเยาวชน ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินโครงการฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งน้ำ โดยนำเด็กและเยาวชน จากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการ เยาวชนรักคลองแม่ข่าจำนวน 2 รุ่น รวมผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 180 คน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเป็นผู้นำที่สามารถสนับสนุนช่วยเหลือการขับเคลื่อน การพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่า ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อการดูแลรักษาคลองแม่ข่า ก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน